สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา สาธิตวิธีการต่อวงจรตามใบงานที่สองในวิชา Electronics อุตสาหกรรมนะครับ ก็ วันนี้เป็นคลิปแรกก็อาจจะมีตื่นบ้างนะครับยังไงเดี๋ยว ตามชมกันเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับคลิปแนะนำการเรียนการสอน ใบงานที่สองนะครับในช่วงตอนที่สองก็คือ วงจรรักษาระดับแรงดัน ด้วย ไอ ซี เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับซึ่งขั้นตอนในการต่อก่อนอื่นก็ต้องเราต้องมาเช็คอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ก็คือมีออสซิลโลสโคปหนึ่งตัว มัลติมิเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็ แผงวงจร หม้อแปลงครับก่อนอื่นเรามาเช็คที่ออสซิลโลสโคปก่อนเลยเปิดออสซิลโลสโคปออกมาลักษณะออสซิลโลสโคปของเราจะเป็นรุ่น ที่เป็นอนาล็อกนะครับเพราะว่าจะได้หัดอ่านค่าภายในตัวไปด้วยเลยนะครับก่อนอื่น เราจะเช็ค scope อย่างง่ายๆโดยการที่ ป้อนคลื่นสัญญาณไซน์เข้าไปนะครับ ในหน้าจอ scope เนี่ยจะเห็นว่ามีปุ่มอุปกรณ์มากมาย เราทำการกด ปุ่มนี้ครับที่มันมี ให้กดนะกดเด้งให้มันเด้งออกมาให้หมด ทุกปุ่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาว ดี ซี หรืออะไรก็แล้วแต่ กดให้มันเด้งออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็ปรับปุ่ม เอ็กซ์ วาย ให้เส้นมันอยู่ที่ศูนย์กลางนะครับเราใช้ Channel ที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ปรับ เอ็กซ์ วาย ที่ Channel ที่หนึ่งด้วย X Y Y อยู่นี่นะครับ นี่เป็นแกน Y ก่อนอื่นอันดับแรก ตั้ง ตั้ง time div นะครับ time per div time per div ตั้งไปที่ ห้า millisec แล้วก็ volt div ตั้งไปที่ ห้า โวลต์ per div นะครับ หลังจากนั้นเราใช้สาย scope ครับ สาย scope สีแดงๆนี่ มีสองหัวนะครับเราใช้สีแดงเสียบไปที่ ไปที่ตรงนี้ นี่ พอเราเสียบเข้าไปนะครับถ้าเราตั้งตามนี้ปุ๊บ รูปสัญญาณไซน์จะเพิ่มขึ้น จะขึ้นมาแสดงว่าออสซิลโลสโคปตัวนี้ใช้งานได้ครับ เครื่องมือวัดอีกตัวหนึ่งก็คือมัลติมิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์นี่เรา เป็นมัลติมิเตอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็วิธีการตรวจสอบง่ายๆครับตั้งไปที่ R คูณ R คูณสิบหรือ R คูณหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ สายสองสายนี้นะครับ จิ้มเข้าหากัน ปึ๊บ นี่ ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้นแสดงว่ามิเตอร์ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้ เราสามารถใช้มิเตอร์ตรวจสอบสายนำสัญญาณก่อนได้ด้วยนะครับ โดยวิธีการนำสายนำสัญญาณมานะครับ จิ้มที่ขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบ ถ้า มัลติมิเตอร์เข็มตีขึ้นแสดงว่าสายนำสัญญาณนั้นใช้ได้ ทุกครั้งนะครับ เวลาจะต่อวงจรเราต้องตรวจสอบ เครื่องมือวัดแล้วก็สายนำสัญญาณนี้ด้วยนะครับ อุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่เป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือ transformer นะตัวนี้จะแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น สิบสอง โวลต์ เอ ซี นะครับ ไฟที่ออกจาก transformer ตัวนี้จะยังคงเป็นไฟ เอ ซี อยู่นะครับ และเมื่อผ่านวงจรเลี้ยงกระแสก็จะเป็นไฟกระแสตรง ซึ่งเดี๋ยวจะต่อให้ดูนี่นะครับ ซึ่งมีอยู่ในใบงานของแต่ละคนแล้วนะครับ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกให้เบิกอุปกรณ์มาเนี่ยแล้วก็จัดเรียงอุปกรณ์ตามดังรูปเลยนะครับ รูปที่กำลังกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ ผมมีวิธีง่ายๆทริคง่ายๆก็คือว่าถ้ารูปสัญลักษณ์ลูกศรหันหัวไปทางไหนเนี่ย เราก็ต่ออุปกรณ์เรียงอุปกรณ์ตามนั้นเลยนะครับนี่อ่าอุปกรณ์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเช็คอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่าไดโอด Rectify นะครับ วิธีการตรวจสอบไดโอด Rectify นะครับ ก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งย่านไปที่ R คูณหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ R คูณหนึ่ง R คูณหนึ่งครับ แล้วก็ใช้ขั้วบวกนะครับ จิ้มไปที่ตรงนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้ สังเกตดูว่าเข็มมิเตอร์จะขึ้น เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น แบบนี้นะครับ แบบนี้เข็มมิเตอร์ที่ได้ก็จะเป็นไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าไดโอดตัวนี้ใช้งานได้นะครับ แต่จากนั้นนะครับ จากนั้น เราทำการนำสายสายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณมาต่อตามผมเลยนะ ขั้นแรกนะครับ ต่อที่ไดโอดก่อนนะครับ ด้านบนนะ ด้านบนต่อตัวบนนะครับ นะครับ ถ้าสายบังก็ มองดูดีๆนะครับ ต่อตัวบนต่อตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับ สายสายสัญญาณพวกนี้เราจะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนลงมือปฏิบัติทุกครั้งควรตรวจสอบสายสัญญาณและก็สาย ทุกอย่างสาย scope สายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ วงจรที่เราต่ออยู่ส่วนภาคนี้นะครับเป็น เป็นภาคของวงจร Rectify นะครับ ภาควงจร Rectify ปึ๊บตามนี้นะครับ ต่อมาด้วย จากจาก วงจรบิตนะครับออกมา จากไดโอด ไดโอดตัวนี้มาต่อที่ขาบวกของ C ครับ C ตัวนี้เป็นทำหน้าที่ในการฟิลเตอร์ นะครับขาลบก็ต่อขาลบของ C นะครับ อืมไดโอดตัวนี้ไม่ค่อยดี ปึ๊บ นะครับลบ อ่า นะครับลบมาลบของ C นี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วต่อจาก C filter นะครับ C filter ตัวนี้ทำหน้าที่ในการ กรองกระแสให้มันเรียบนะให้มันเรียบก่อนที่จะเข้า ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้ก็ รักษาระดับแรงดันให้คงที่นะครับ เจ็ดแปดศูนย์ห้า เจ็ดแปด ก็คือไฟที่ออกจะเป็นบวกนะครับแล้วก็ นี่ขอต่อขาที่ input ครับ ไฟที่ออกเป็นบวกแล้วก็ไฟที่ออกมาก็คือห้าโวลต์ และสายลบตรงนี้นะครับลบ ลบต่อที่ ขา common หรือขา ground นะครับ หลังจากนั้นต่อ output ออกครับ output ต่อออกที่ ขานี้ครับขาที่สาม นะต่อไปที่ load R load นะตัวนี้ใช้ หนึ่ง เค เสร็จแล้วนะครับ อีกขาหนึ่งก็คือขา ground เหมือนกันครับจ้ำออกมาจากตรงนี้เลยเช่นเดียวกันนะครับได้ ใครตามไม่ทันกดย้อนดูได้นะครับภาพรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผม หลังจากนั้นเราจะมาทำการวัดสัญญาณ output ที่ออกมานะครับว่าจะได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้อง ต่อจ่ายไฟให้มันก่อนนะครับวิธีจ่ายไฟก็อย่างขั้นตอนแรกบอกนะครับเสียบไปที่รูนี้ ขานะครับ หม้อแปลงอย่างนี้นะครับหม้อแปลง ไฟที่หม้อแปลงเข้าจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับ เราก็เสียบไปที่ตรงนี้ ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ เดี๋ยวยังไงผมผมในคาบจะสอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความเข้าใจอย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่ก็จิ้มที่นี่ครับ ปึ๊บ อ่า โอเคครับทีนี้เนี่ยไฟที่จะออกจากตรงนี้นะครับ ไฟออกมาจากแหล่งจ่าย เอ ซี ตรงนี้ transformer เข้ามาปุ๊บผ่านวงจร bridge ตรงนี้ครับ bridge มาแล้วนะครับหลังจาก bridge เป็นต้นไปไฟจะเป็นไฟตรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเวลาวัด เราต้องวัด ที่ ดี ซี โวลต์มิเตอร์นะครับใช้ปรับเป็นย่าน ดี ซี นะครับ ดูต่อเลยนะครับ วิธีวัดตอนนี้ผมจ่ายไฟเรียบร้อยแล้วเสียบปลั๊กเรียบร้อยด้วยนะครับ วิธีวัดนะครับปรับโวลต์มิมัลติมิเตอร์ไปที่ย่าน ดี ซี ตรงนี้นะครับไฟจะออกจาก วงจรเรียงกระแสเนี่ยวงจร bridge เนี่ยสิบสองโวลต์ นะครับแล้วก็ มาอยู่ที่ C filter ซึ่ง C filter มันจะบวกค่าไฟออกออกไปด้วย อ่าก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะจะประมาณสักสิบสองโวลต์ถึงสิบห้าโวลต์นะครับนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บเรา มาที่ ไอ ซี เบอร์เจ็ดแปดศูนย์ห้านะครับที่เมื่อกี้บอกไปว่า ไฟที่ตัวนี้เนี่ยจะออกประมาณห้าโวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ย เราตั้งไว้ที่ ห้าสิบโวลต์ ดี ซี ก่อนได้นะครับ เพื่อเป็นการ save ด้วยบางครั้งเนี่ยเราต่อวงจรผิดนะครับไฟอาจจะออกเกินนะไม่ไม่ผ่าน ไอ ซี ตัวนี้อาจจะออกเกินเป็นสิบกว่าโวลต์ เรา save ไว้ก่อนนะครับตั้งไว้ที่ห้าสิบนะ เสร็จปุ๊บนะครับนำสายบวกนะครับสายไฟบวก ขั้วบวกนะครับ วัดที่ ด้านบนครับขาบวก แล้วก็ ไฟลบวัดที่ด้านล่างนะครับขากราว อ่า ที่ถูกต้องนะครับคุณอ่านค่านะครับ จะได้ประมาณสักห้าโวลต์เลยนะครับแต่ ถ้าสมมติว่ายังอ่านไม่ละเอียดนะครับเราสามารถปรับเลนส์ไปที่สิบโวลต์ ดี ซี ได้นี่ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับโอ้นี่เพิ่งออกมาหกเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ตัวออสซิลโลสโคปในการวัดสัญญาณเพื่อจะดูว่าสัญญาณ Input ก่อนเข้า ไอตัวเจ็ดแปดศูนย์ห้าเนี่ยกับสัญญาณ Output ตอนออกเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองให้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีสายสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณสีแดงนะครับ นำนำไปวัดที่ สัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้าก็จะตรงเป็นตัว C filter ตัวนี้นะครับ สีแดงนะครับ วัดด้านบนก็คือไฟบวก สีดำวัดด้านล่างก็คือไฟลบนะครับ ตรงนี้พยายามมองนิดนึงนะครับ ผมถ่ายมือหนึ่งแล้วก็ คีบมือหนึ่งนะ อาจจะสั่นนิดนึง ต่ออย่างนี้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็กด pause ไว้ได้เนาะ ดูรูปสัญญาณที่ออกมาครับ รูปสัญญาณที่ออกมานะครับ ผมขอปรับให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟ ดี ซี นะครับ แต่ตรงนี้เรายังไม่ได้ตั้งเป็น ดี ซี เนาะ ถ้าเรากดตั้งเป็น ดี ซี ปุ๊บ ข้างบนครับ ปึ๊บ สัญญาณที่ได้ออกมานะครับ จะเป็นรูปนี้นะ เทียบกับ ground นะครับ เทียบกับ ground อ่า นี่สัญญาณ ground นะครับ เทียบกับ ground แล้วเนี่ย ผมขอตั้งให้มันไม่สั่นได้ไหม อ๋อ สั่นใหญ่เลยนะครับ เป็นที่กล้องนะครับ อ่า อย่างนี้นะ อันนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าอันนี้เรากด ground ออกครับ เทียบกับ ground นะ นี่สัญญาณดู รู้สึกว่าสัญญาณจะลอยขึ้นไปเป็นสัญญาณไฟ ดี ซี มีแต่ มีแต่ฝั่งทางบวกอย่างเดียวนะครับ อันนี้นี่คือสัญญาณ Input นะครับ ต่อ ต่อนะครับ อันนี้ตอนแรกเราวัดสัญญาณ Input รูปแรกไปนะครับ ได้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเปรียบเทียบกับสัญญาณ Output ที่ได้นะครับ ที่ผมเคยบอกว่า วงจรรักษาระดับแรงดันตัวนี้เนี่ย มันจะ กรองไฟให้มันเรียบมากแค่ไหนนะครับ สีแดงเหมือนเดิมนะครับ สีแดง จิ้มด้านบนนะครับ เป็นไฟบวก และก็ สีดำ จิ้มด้านล่างเป็นไฟลบนะครับ ปึ๊บ ตามนี้นะครับ ต่อตามนี้ เรามาดูสัญญาณที่ได้ครับ สัญญาณที่ได้สังเกตว่าจะเป็น สัญญาณเส้นตรงนะครับ เพียงมีว่ามีมันยังไม่เรียบเรียบเต็มที่นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับบุคคลทั่วไปแล้วก็นักเรียนที่จะทำการเรียนการสอน ในวิชานี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาควรแล้วครับ ผมขอ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ